สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทนะครับในเรื่องคอร์ดและส่วนโค้งของวงกลมกันนะครับ ซึ่งในตัวทฤษฎีบทนะครับได้กล่าวไว้ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันนะครับ ถ้าคอร์ด2เส้นยาวเท่ากันแล้วคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลมนะครับ ก็คือคอร์ดจะตัดวงกลมตรงนี้นั่นเองนะครับทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากันและส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน ส่วนโค้งน้อยก็คือ ตรงนี้ กับตรงนี้นั่นเอง ส่วนโค้งใหญ่นะครับก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมถ้ามองในมุมกลับมันก็คือตรงนี้ อันนี้คือส่วนโค้งใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนโค้งใหญ่จะเป็นตรงนี้ ก็จะดูว่ามันเท่ากันนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้จะดูว่ามันเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้มุมนี้กับมุมนี้จะดูว่ามันเท่ากันนั่นเองนะครับ เราก็จะมา เขียนสรุปกันว่าเราสรุปแล้วในทฤษฎีเนี่ยเราต้องการพิสูจน์อะไรนะครับ ก็คือต้องการพิสูจน์ว่า m ในส่วนโค้ง น้อยทั้งสองอันเท่ากัน แล้วก็ส่วนโค้งใหญ่ทั้งสองอันเท่ากันนั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะมาเขียนจากสิ่งที่เรารู้จักรูปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ จากวงกลม O นะครับ วงกลม O มี AB นะครับ AB และ CD เป็นคอร์ดนะครับ โดยที่ AB เท่ากับ CD นะครับ โอเค นี่ก็มันให้มาแล้วว่ามันเท่ากันจากตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเมื่อลากรัศมีนะครับ เมื่อลากรัศมี OA OB OC และ OD นะครับ จะได้ สามเหลี่ยม AOB ที่มีความเท่ากันทุกประการนะครับกับสามเหลี่ยม COD มีความสัมพันธ์แบบ นะครับ ด้าน ด้าน ด้านนั่นเองนะครับ โอเค มาดูกัน ก็คือลากอะไรนะครับ ลาก OA OB OC OD เราก็จะได้สามเหลี่ยม AOB ก็คือสามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้ มีความสัมพันธ์เท่ากันทุกประการ โดยด้านด้านด้านก็คือด้านนี้เท่ากัน และด้านทั้ง4ด้านนี้คือรัศมีแสดงว่ามันเท่ากันหมด นั่นเองนะครับ โอเค แสดงว่ามันด้านของมันเท่ากันทุกด้านเนาะ แสดงว่า ถ้าด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ ดังนั้น AOB จะต้องเท่ากับมุม COD ก็คือมุมตรงนี้ AOB COD ก็คือ2มุมนี้นั่นเองนะครับ2มุมนี้เท่ากันเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ จากที่เราได้บอกไว้แล้วโอเค แล้วก็เราจะได้ว่า เนื่องจากนะครับ เนื่องจาก AOB นะครับ เป็น มุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วย ส่วนโค้ง AB นั่นเองนะครับ โอเคดูนี้ มุมนี้ก็รองรับด้วยส่วนโค้งตรงนี้ถูกไหมครับ มุมนี้รองรับด้วยส่วนโค้งนี้ นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นมุม COD ก็จะมี มุม O รองรับส่วนโค้ง CD ถูกไหมครับ โอเคก็เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ขอก๊อปนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมเลย COD รองรับด้วยส่วนโค้ง CD นะครับ โอเค <coughs> ดังนั้นนะครับเราจะใช้ทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลาง กับความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า นะครับเราก็จะได้ว่า มุมความยาวของ AB นะครับ ความยาวส่วนโค้ง AB จะต้องเท่ากับความยาวส่วนโค้ง CD นั่นเองนะครับ และนะครับ ความยาวของส่วนโค้ง ACB จะต้องเท่ากับความยาวของส่วนโค้ง CBD ซึ่งเมื่อเรามาดูสิ่งที่เรา สรุปตรงนี้นะครับ มันก็คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ถูกไหมแสดงว่าเราก็จะพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับการพิสูจน์ก็จบเพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ